ชุดไทยต้อนรับลอยกระทง 15 ซุปตาตัวน้อย แต่งสวยหล่อใส่ชุดไทยต้อนรับเทศกาลวันลอยกระทงประจำปี 2566 ลูกของเหล่าดาราคนดังในวงการบันเทิงไทยที่ได้จับลูกๆของตัวเองมาใส่ชุดไทยทักทายแฟนคลับ น้องพีเจ เริ่มเปิดกันด้วยเซเลบตัวน้อยที่พี่ป้าน้าอาเอ็นดูกันหนักมากในช่วงนี้สำหรับน้องพีเจ ลูกชายเพียงคนเดียวของคุณแม่จุ๋ยและพ่อพุธเมื่อวานวันเทศกาลวันลอยกระทงก็ไม่พลาดที่จะจับลูกชายมาสวมใส่ชุดไทยพร้อมกับกระทงที่สวยงามเป็นชุดง่ายๆสไตล์เด็กเล็กแต่ดูแล้วหล่อมากเลยทีเดียวหน้าเหมือนคุณพ่อไม่มีผิดโดยแม่จุ๋ยได้บอกเอาไว้ว่ามาในโหมดไทยต่อกันด้วยวันลอยกระทงครับผมลอยบนอากาศไปก่อนนะครับผมยังเล็กเป็นหนุ่มหล่อวัย1 ขวบที่น่ารักมากเลยจริงๆน้องฮิลา หนูน้อยวัย3 เดือนที่คุณแม่จับมาแต่งตัวน่ารักเหมือนตุ๊กตามากเลยล่ะจ้า หนูน้อยฮิลา ลูกสาวของคุณแม่แอร์พันธิลา ได้มาในชุดไทยสีม่วงสดใสพร้อมกับจุกด้านบน คุณแม่แอร์ได้มาลงรูปลูกสาวพร้อมแคปชั่นระบุว่าลอยกระทงนี้อยากลอยกับเธอจัง ฮิลากำลังงงกับกระทงน้ำแข็งที่แม่ทำให้ค่ะ กับอีกรูปที่พาหลานๆมานั่งถ่ายรูปด้วยกันที่ริมสระน้ำพร้อมบอกว่าแต่งชุดไทยลอยกระทงกับลูกและหลานๆปีแรกไม่ง่ายเลย ดูเอา และเอาเป็นว่าพวกเราขอขอบคุณพระแม่คงคาที่มีน้ำไว้ให้เรากินไว้ให้เราใช้ และขอให้ทุกคนมีความสุขลอยความทุกข์ความโศกออกไปจากชีวิตกันนะคะ น้องเลอา หนูน้อยวัย9 เดือน หน้าฝรั่งเหมือนคุณพ่อ แต่ได้ความสวยจากคุณแม่มาเต็มๆ สำหรับน้องเลอา ลูกสาวของคุณแม่ไอซ์อภิสดา ที่ล่าสุดคุณแม่ไอซ์ก็ได้พาลูกสาวมาใส่ชุดไทยลอยกระทงกับสบายเฉียงสีฟ้าโจงกระเบนสีเขียว คู่กันกับกระทงสวยๆ โดยเธอได้บอกว่าลอยกระทงปีแรกของเลอาค่ะ และยังมีภาพแซวด้วยว่าเทียบกันเหมือนเณรน้อย จนแม่ไอซ์บอกว่าหลานสาวค่ะหลานสาว รอผมมาก่อนเถอะนะ สบายเฉียงไม่ช่วยอะไร ทำเอาพี่ๆโซเชียลแห่เอ็นดูกันหนักมาก น้องไทก้า น้องดิสนีย์ มาแพ็คคู่กันเลยจ้าสำหรับน้องไทก้าและน้องดิสนีย์อายุ 4-5 ขวบกันแล้ว น้องไทก้าเป็นลูกชายของคุณแม่นิวเคลียร์หรรษา ส่วนน้องดิสนีย์เป็นลูกสาวของคุณแม่อุ้มลักขณา แม่นิวเคลียร์และแม่อุ้มเป็นพี่น้องกัน จึงพาลูกสาวลูกชายตัวเองวัยใกล้เคียงกันมาจับแต่งใส่ชุดไทย ทางด้านคุณแม่อุ้มได้ลงรูปแล้วบอกว่าสุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ น่ารัก ส่วนทางด้านแม่นิวเคลียร์ได้โพสต์รูปแล้วบอกว่างุ้ยพี่ขุนกับแม่การะเกดเรียกได้ว่าตามเทรนด์ละครในช่วงนี้เด็กๆทั้งสองผ่านไปแป๊บเดียวดูสูงดูโตขึ้นกันแล้ว อนาคตสวยหล่อกันทั้งคู่อย่างแน่นอน น้องไข่เด่นเป็นชุดไทยง่ายๆสบายๆ match คู่กับคุณแม่มาก ลูกชายของคุณแม่นักร้องขนมจีนกุลมาศโดยคุณแม่ขนมจีนได้บอกว่าทีมชุดไทย ส่วนมามีก็คบเป็นน้องลิซสิคะรออะไร จากชุดจะเห็นได้ชัดเลยว่าเข้ากันทั้งแม่ทั้งลูกเลย เสื้อสีขาวมากับกระโปรงและโจงกระเบนสีน้ำเงินลายไทย น่ารักกันทั้งคุณแม่คุณลูกเลยล่ะจ้า น้องนาฬิกา น้องนเวลา สองสามพี่น้องแพ็คคู่กันมาเลยสำหรับลูกสาวของคุณแม่เอมบุษราคำหลานของหม่ำจงมกนั่นเอง เด็กๆทั้งสองที่มาในธีมสีชมพูแบบเดียวกัน โดยคุณแม่ได้มาโพสต์รูปลูกสาวทั้งสองคนได้บอกด้วยว่า เป็นการทำกระทงที่ทุลักทุเลมาก แต่ก็สวยอยู่นะลูก ของเจ๊ปาทำของน้องม้าทำสวยไม่สวยเอาดอกไม้ถมไปเดี๋ยวก็สวย แล้วยังได้พาเด็กๆทั้งสองไปลอยกระทงที่สายางที่เตรียมเอาไว้ ตกกลางคืนพาเด็กๆไปเที่ยวชมงานกันอีกด้วย น่ารักกันมากเลย น้องแอบิเกล คุณแม่ชมพู่อารยาได้มาลงรูปลูกสาวในวันลอยกระทงได้น่ารักมากเลยจริงๆ ได้พาน้องแอบิเกลสวมใส่ชุดไทยน่ารักราวกับตุ๊กตา ถือกระทงอันใหญ่สวยงาม ตัดต่อคลิปแอบิเกลยืนอยู่บนเรือที่มีสระน้ำและกระทงมากมาย พร้อมข้อความในคลิปว่าสุขสันต์วันลอยกระทง 2566 แม้จะมาแค่รูปเดียวแต่บอกเลยว่าน่ารักจนพี่ป้าน้าอาอดชมกันไม่ได้เลยล่ะจ้า น้องเป่าเปา น้องเป่าเป้ ชุดไทยชมพูหวานแหววทั้งพี่ทั้งน้องกันเลย พี่สาวเป่าเปา และน้องสาวเป่าเป้ มาในชุดไทยสีชมพูสุดหวาน คุณแม่กุ๊บกิ๊บก็ได้มาลงรูปแล้วบอกว่า คนพี่รำอีกแล้วยิ้มหวานอ่อนช้อย งงเลยใครเอ่ย คนน้องก็รำแบบร่าเริงมาก รำไปขำไป เอ็นดู ลูกสาวบ้านนี้สวยเก่งกันทั้งคู่เลย น้องที น้องพี น้องไอวา และน้องอัญญา ปิดท้ายกันด้วยที่บ้านเจ้าหนูเซเลบที่หลายๆคนติดตามกันเยอะมาก พี่ชายฝาแฝดและน้องสาวฝาแฝดที่หลายๆคนต่างรอรุ้นในเทศกาลวันลอยกระทงปีนี้ ว่าคุณพ่อบีมกวีและแม่ออยจะพาลูกๆมาใส่ชุดไทยกันหรือไม่ ซึ่งก็ไม่พลาดแน่นอนในวันเทศกาลได้พาเด็กๆทั้ง 4 คนสวมใส่ชุดไทยน่ารักกันเป็นอย่างมาก พาไปลอยกระทงที่ริมสระน้ำในบ้าน น่ารักกันทั้งบ้านมากเลยจริงๆ